นะครับใครเข้ามาแล้วนะครับฝากกดไลค์แชร์หน่อยเนาะ สวัสดีจ้านะครับใครเข้ามาแล้วนะครับเห็นไหมนะครับเห็นหรือยังนะครับก็สำหรับใครที่เข้ามาแล้วเนาะวันนี้ก็นะครับอาจจะดูดวงให้ใครที่ยังไม่เคยดูดวงกับอาจารย์เนาะวันนี้ก็อยู่ที่ออฟฟิศใหม่เนาะที่ห้องทำงานใหม่ก็ขออนุญาตนะครับทักทายทุกคนเลยใครที่ติดตามแล้วนะครับก็วันนี้วันจันทร์สวัสดีวันจันทร์ทุกๆคนเนาะก็ติดตามนะครับไลฟ์สดนะครับก็ จะไลฟ์ที่ห้องทำงานใหม่นะครับอันนี้คือห้องทำงานอาจารย์นะ ใครเข้ามาแล้วฝากกดไลค์แชร์ค่ะนะครับสวัสดีจ้าวันนี้ตรงกับวันจันทร์นะวันที่เท่าไหร่วันนี้วันที่5ใช่ไหมเสียงชัดไหมครับภาพชัดไหมนะครับใครเกิดวันอะไรบ้างนะครับรู้สึกว่าดวงตัวเองเนี่ยเป็นยังไงบ้างรู้สึกว่าช่วงนี้นะครับมันติดติดขัดขัดอยู่เลยรู้สึกว่านะครับดวงตัวเองไม่ดีนะแล้วก็อยากจะดูดวงกับอาจารย์เนี่ยนะครับฝากกดไลค์กดแชร์หน่อยนะครับเพราะว่าที่อาจารย์ดูให้นี้นะครับดูให้ฟรีนะครับดูให้ฟรีนะครับฟังไว้นะไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆนะครับก็ใครที่เข้ามาแล้วรู้สึกว่าอยากจะดูดวงกับอาจารย์ต้นนะครับแม่นไหมตรงไหมนะครับส่วนใครที่นะครับอยากจะได้นะครับโปรสินค้าอะไรอยากได้กระเป๋าเดี๋ยววันนี้เดี๋ยวผมจะมาคุยละเอียดต่างๆให้ฟังเลยฝากกดติดตามนะครับแล้วก็รู้สึกว่าหลายๆคนที่ติดตามที่เพจอาจารย์ต้นสาริกานี้เพจจริงนะครับใครที่ติดตามเพจอาจารย์ต้นอ่ะอันนี้เพจจริงนะเป็นเพจสำรองนะครับแล้วก็ต้องบอกก่อนนะครับว่า แนวทางโชคที่เราจะคุยกันนั้นนะครับผมต้องขออนุญาตเนาะผมใบ้ให้อย่างเดียวนะครับสำหรับนะครับต้องบอกก่อนนะครับว่า ทะเบียนรถที่ฝันนะครับคือต้องบอกก่อนนะครับว่ามันเป็นความเชื่อส่วนตัวนะครับสำหรับใครที่รอ วันที่16นะครับ16กรกฎาคมนี้นะครับวันนี้เดี๋ยวผมจะบอกช่วงท้ายให้เนาะไปซื้อลอตเตอรี่ไว้นะครับใครเข้ามาแล้วกดไลค์แชร์จ้านะครับเสียงชัดไหมภาพชัดไหมนะครับ คิดถึงนะครับก็อยู่หลายวันนะครับที่ไม่ได้มาไลฟ์สดที่เพจนี้เลยนะครับเพราะว่าต้องบอกก่อนนะครับว่าที่เพจเนี้ยนะครับจริงๆแล้วผมไลฟ์สดเนี้ยนะครับผมจะไลฟ์สดนะครับ ทุกเพจนะครับที่เป็นเพจ จริงเดี๋ยวแป๊บนึง ขอคุยก่อนครับขอคุยก่อนเนาะใครเข้ามาแล้วกดไลค์แชร์จ้านะครับ สวยไหมนะครับข้างหลังเป็นยันที่อาจารย์ต้นเขียนนะครับเขียนขึ้นนะครับจากมือนะครับจากมืออาจารย์นี่แหละนะครับเขาเรียกว่ายันนาคราชเนาะเขียนตามวันเดือนปีเกิดเนาะแต่ช่วงนี้อาจจะไม่มีเวลาดวงเนาะถ้าท่านเป็นคนหนึ่งที่เคยดูดวงมาหลายๆที่แล้วรู้สึกว่าตัวเองเนี่ยนะครับดูที่อื่นแล้วมันไม่แม่นหรือว่ามันไม่ตรงกับการใดเนี่ยลองมาดูกับผมบ้างเนาะนะครับลองมาดูกับผมบ้างเนาะใครที่เข้ามาแล้วกดไลค์แชร์ก่อนจ้านะครับ ขอคนดู 1,000 นะครับใครเข้ามาแล้วเนาะนะครับสำหรับวันนี้นะครับมีลาวเนาะเดี๋ยวผมจะนะครับบอกในกลุ่มแล้วก็บอกสะพานบุญต่อเนาะผมจะให้ดูนะครับ พอดีนะครับ พอดีเนี่ย ผมจะให้ดูก่อนนะนี่ครับ ฝันนะครับเนี่ยทะเบียนรถคันนี้มันหลุดครับมันหลุดนะครับมันหลุดเลยนะครับเดี๋ยวนะครับผมจะให้ดูนะครับ เดี๋ยวผมพิมพ์ก่อนนะครับทะเบียน นี่ครับผมให้ดูเลย ผมไม่รู้ว่า นะครับเดี๋ยวเรามาคุยกันก่อนเนาะใครเข้ามาใหม่เนี่ยนะครับ ตัวนี้ต้องบอกก่อนนะครับเนี่ยอาจารย์เกือบปีมะแม่ค่ะนะครับแปดเดือนโหนค่ะเดี๋ยวนะครับใครเข้ามาแล้วเนาะนี่คือครับฝันว่าทะเบียนรถคันนี้มันหลุดข้างหน้าเลยนะครับหลุดนะครับหลุดหายนะครับทะเบียนรถคันนี้มันหลุดหายนะครับผมก็ไม่รู้ว่ามันหายนะครับตอนไหนแต่ตอนนี้เจอแล้วครับนะครับ7845นะครับทะเบียนรถคันนี้หาย17เห็นไหมทะเบียนรถ17ก็มานะครับ7845นะครับที่มันหายอ่ะนะครับก็คือทะเบียนรถตัวนี้นะครับ7845นะครับใครเข้ามาแล้วนะครับฝากกดไลค์แชร์ด้วยเนาะ ฝันนะครับแล้วก็ฝันเกี่ยวกับรถนี่แหละแต่ว่ามันเป็นแค่ความฝันนะครับมันเป็นแค่ความฝันนะครับ ผมไม่รู้เหมือนกันนะครับ ฝันว่าทะเบียนรถคันนี้มันหาย784นะครับ845นะครับก็ไม่รู้ว่า จะให้โชคทุกท่านไหมจะให้โชคใหญ่ทุกท่านไหมผมก็ไม่รู้เนาะโอเคจ้านะครับก็ให้ดูแล้วเนาะเดี๋ยวผมจะแจ้งในกลุ่มอีกทีหนึ่งเนาะสำหรับใครที่นะครับ อยากได้นะครับตัวนี้เขาเรียกว่านะครับเซนะครับเขาเรียกว่าครีมนะครับครีมนะครับ ครีมดูแลผิวหน้าเนาะนะครับตัวนี้เลยนะครับผมให้ดูเลยวันนี้ผมจัดโปรนะครับให้เข้ากลุ่มเลยนะครับผมแถมให้เลยนะครับ ตัวนี้เลยครับเขาเรียกว่านะครับตัวนี้ Night Perfect Cream เป็นครีมสารสกัดคอลลาเจนจากโสมใครที่มีปัญหาเรื่องของผิวหน้านะครับหรือว่าถุงใต้ตาเยอะๆผมแนะนำเลยลองเอาตัวนี้ไปใช้ครับนะครับยังมีกล่องความเป็นมงคลด้วยนะครับกล่องตัวนี้นะครับปกติราคาอยู่ที่นะครับอันนี้นะครับ690ครับ690นะแต่วันนี้นะครับผมจัดเพียง650ครับนะครับผมให้แถม2อย่างเลยครับนะครับแถม2อย่างเลย650ครับใครจะรับนะครับแคปด้วยค่ะนะครับได้ยาสีฟันนะครับอรุณทรนะครับใครปากเหม็นปากเน่านะครับปวดเหงือกบ่อยๆนะครับผมแนะนำเลยเป็นยาสีฟันตัวนี้ครับนะครับ เป็นสูตรโบราณครับตัวนี้เลยนะครับผมแถมให้2ชิ้น650จ้านะครับพิมพ์ขึ้นมาเลยนะครับพิมพ์ขึ้นมาเลยนะครับ ตัวนี้นะครับใช้ได้ทุกคนนะครับผมแกะให้ดูเลยนะครับผมแกะให้ดูเลยเป็นยาสีฟันนะครับเป็นยาสีฟันนะครับ อันนี้แจกให้ดูเลย650พิมพ์ขึ้นมาเลยนะครับแล้วก็เดี๋ยวดึงเข้ากลุ่มนะครับดึงเข้ากลุ่มเนาะใครที่รอแนวทางโชคนะครับแล้วเราไปคุยกันในกลุ่มอีกทีนึง นะครับก่อนที่ผมไปดูดวงใครเพิ่งเข้ามาใหม่นะครับอันนี้เป็นยาสีฟันโบราณนะครับสูตรโบราณนะครับใช้ดีมากๆเลยนะครับ ใช้ดีมากเลยนะครับหลอดนี้นะครับราคานะครับหลอดนี้ราคาอยู่ที่นะครับ450นะผมแถมให้ในโปรนี้นะครับหลอดนี้ราคา450ครับจะเป็นแบบนี้นะครับยาสีฟันนะ ครับแบบนี้นะครับ ใช้ได้ดีมากนะครับใช้นะครับเขาบอกว่าใช้เท่าเม็ดถั่วใช่ไหมถ้าเป็น ยี่ห้ออื่นเขาใช้เท่าเม็ดถั่วแต่อันนี้ครับคุณใช้เท่าเมล็ดข้าวสารก็พอนิดเดียวครับฟองเยอะมากแล้วก็ปากเย็นกลิ่นหอมนะครับใช้นิดเดียวอันนี้หลอดนี้ครับบางคนนะ3 เดือนยังไม่หมดเลยใช้ทุกคนในครอบครัวนะครับผมอยากให้ลองใช้สำหรับคนที่มีปัญหาเรื่องของปากเหม็นดูดบุหรี่จะจัดนะครับดูดบุหรี่จัดแล้วก็นะครับตื่นเช้ามาแล้ว มีคนบ่นว่าปากเหม็นนะครับตัวนี้เลยครับแล้วยังมีนะครับความสำคัญเลยนะครับในกล่องนี้ครับยังมีคาถาให้ คาถานามิตาให้นะครับยาสีฟันเหล่านี้นะครับมีความเป็นมงคลอยู่ที่นะครับได้ใช้แล้วโบราณเขาบอกว่าแปรงฟันแล้วพูดจาอะไรเนี่ยมันจะเป็นสิริมงคลนะครับใช้ดีมากใครได้ใช้แล้วครับเป็นไงบ้างใช้ดีไหม ใช้นิดเดียวนะครับแต่ใช้ได้นานนะครับวันนี้ผมจัดโปรแถมให้เลยผมแถมยาสีฟันแล้วก็สบู่นะครับใช้ดีจริงๆนะครับสั่งนะครับครีม Night Perfect ครีมสารสกัดคอลลาเจนจากโสมนะครับสร้างเซลล์ผิวใหม่นะครับถุงใต้ตาเยอะกะริ้วรอยเอาตัวนี้ไปใช้ครับจะทำให้หน้าใสขึ้นนะครับตัวนี้เลยนะครับ ถ้าใครที่ใช้มาหลายยี่ห้อแล้วหลายแบรนด์แล้วไม่ดีขึ้นนะครับผมแนะนำเลยตัวนี้นะครับก่อนที่ผมจะดูดวงนะ650ค่ะผมอ่านชื่อเลยนะครับคุณคณิธา650นะครับเซตนี้ราคาเท่าไหร่ครับอันนี้450อันนี้200เป็นเท่าไหร่ครับ ผมมาให้ดูเลย นี่ครับผมให้ดูเลย นะครับ ผมให้ดูนะ สำหรับนะครับนี่ครับที่ทะเบียนรถมันหลุดครับ45นะครับ7845นะครับ7845ผมก็ไม่รู้ว่ามาไหม นะครับ นะครับ7845นะครับอาจารย์หาแฟนให้หน่อยเดียวคุณพิรดาบอกว่าอาจารย์หาแฟนให้หน่อยนะ คือทะเบียนรถเนี่ยครับ45นะครับ นะครับนี่ครับผมก็ให้ดูเลยครับ8445นะครับ นะครับ41นะครับ นะครับประมาณนี้นะครับ87นะครับโอเคเนาะ นี่ครับ ก็คือเนี่ย45ทะเบียนรถมันหลุดครับนะครับทะเบียนรถมันหลุดเนาะ โอเคนะครับ เดี๋ยวโอเคเนาะนะครับขอพักนะครับพักเบรกนะครับใครที่เข้ามาแล้วเดี๋ยวผมดู